สวัสดีมิตรรักแฟน Bleach ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็จะเป็นเกม Bleach ใหม่ที่เพิ่งเปิดวันนี้ตอน5โมงเย็นที่ผ่านมาเลยนะก็อันนี้จะเป็นเกมBleach Blood War นะก็คือ Bleach มันจะเป็นเหมือนภาคสงชื่อเกมมันจะเป็นก็คือเลือดสงครามภาคพันปีนั่นแหละอ่ะ Blood War ก็คือสงครามเลือดประมาณนั้นซึ่งอันเนี้ยผมที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็คือเซิร์ฟ1นะแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยตอนนี้นะว่าเกมเนี่ยมันเป็นเกมเถื่อนต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเกมเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเกมเถื่อนเพราะฉะนั้นแล้วก็ใครจะเติมหรืออะไรก็คิดให้ดีๆแล้วกันถือว่ามาเล่นเอาสนุกคั่นเวลาแล้วกันนะอย่าถลำลึกอะไรมากเพราะว่าผมว่ามันไม่น่าจะคุ้มเท่าไหร่นะแต่ว่าของเซิร์ฟนอก ผมเห็นว่าของเซิร์ฟนอกเขาก็มีมานานแล้วนะสำหรับเกมนี้นะแต่ว่าก็นั่นแหละแล้วแต่คนแล้วกันนะส่วนตัวก็จะมาเล่นแบบ ขำๆแล้วกันเพราะว่ามัน Bleach อันเก่าก็ไม่มีอะไรใหม่นะแต่ว่าสำหรับ BleachEternalSoul นะมีข่าวจากต่างชาติมาเขาบอกว่าค่ายเกมอ่ะมีคนซื้อต่อไปแล้วก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นเอาว่ามันจะมีการพัฒนาต่อหรือเปล่านะเห็นเขาบอกกันนะแต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าข่าวจริงหรือเปล่านะก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงก่อนนั้นเราก็มาเล่นเกมนี้รอกันไปก่อนแล้วก็ ผมมีโค้ด อยู่ประมาณ4โค้ดแล้วกันเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ description นะไม่ใช่ช่องคอมเมนต์นะเดี๋ยว description แล้วกันก็กดไปดูเอาแล้วกัน นั่นแหละประมาณนั้นมันจะมีอยู่4โค้ดมาเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆตัวละครเกมนี้ก่อนเอาจริงๆบอกเลยว่าเกมเนี่ยมัน ตัวละครเนี่ยมันเหมือนจะอิงมาจาก BleachEternalSoul ค่อนข้าง เยอะมากเพราะว่าทั้งตัวละครท่าทางโจมตีหลายๆตัวเนี่ยก็คือเอามาเป๊ะๆเลยนะ <laughs> ก็คือเอามาเป๊ะๆเลยนะก็นั่นแหละมาเดี๋ยวเรามาดูกันมันมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย3 4 5มีอยู่ น่าจะ6สายมั้งโทชิโร่นี่เป็นระดับ LR นะเกมนี้ก็คือมันมีระดับสูงสุดคือ LR ไม่แน่ใจว่า LR ชื่อเต็มมันชื่ออะไรไม่รู้นะแล้วก็จะมีเป็น UR นี่เป็นพวกตัวละคร UR ตอนนี้ LR มีแค่โทชิโร่แต่ว่ามันมีแบบ ไม่แน่ใจนะว่าทำไมมันถึงต้องมีแบบ มีดาวแยกๆให้หลายๆอันอย่างนี้นะไม่เข้าใจก็คืออาจจะอยู่ที่เลเวลอะไรพวกนี้ด้วยมั้งแต่ว่าถ้าความคิดเห็นส่วนตัวนะก็คือ คุณควรเอาแค่แบบว่าแกลเลอรี่เนี่ยมันควรจะเป็นการรวบรวมตัวละครทุกตัวไม่ใช่แบบต้องมาแยกเป็นอย่างนี้นะนี่คือไม่ค่อย work เท่าไหร่โอเคอ่ะประมาณนี้ LR แล้วก็ UR นี่ก็จะมีหลายตัวเนี่ยไอเซนดักแด้สำหรับเกมนี้จะเป็นร่างที่แบบว่าก่อนที่ไอเซนจะเปิดตรงหน้าด้วยซ้ำนะก็คือเป็นดักแด้เลยอันเนี้ยโอเคแล้วก็ตัวที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นตัวละครแบบเหมือนกับใน Eternal Soul เป๊ะๆเลย นี่แล้วก็จะมีบางตัวที่เป็นตัว ที่เกมนู้นไม่มีนะตัวแรกเลยจะเป็นนี่เลนจิบังไคนี่ อยู่ระดับ SSR นะสำหรับตัวนี้แล้วก็จะมี นี่ อุนิเคียวล่ารีเซคเชียนนะอันนี้จะเป็นร่างก่อนที่จะเป็นร่างสุดท้ายประมาณนี้ แล้วก็ โคกะนี่โคกะจะเป็นร่างตอน ก่อนถูกผนึกถ้าโคกะใน Eternal Soul มันจะเป็นร่างหลังจากที่โดนปลดผนึกแล้วแต่เนี่ยคือจะเป็นร่างก่อนที่จะโดนผนึกนะจะเป็นอย่างนี้โอเคแล้วก็ อิชิดะร่างนี้เหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะร่างนี้ แต่จริงๆอันนี้น่าจะอยู่ในภาคของไอเซนนี่แหละนะสำหรับร่างนี้นะถ้าจำไม่ผิด ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่แล้วกันเพราะ Eternal Soul ไม่มีนะ อันนี้เรนจิตัวเดิม อุนเคียวร่าตัวเดิมเนี่ยมันจะมีดาวมีอะไรแยกมาให้นะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครมันเหมือนจะเยอะนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ ก็คือมันจะเอาซ้ำหลายตัวไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ผมจำได้ว่ามันมีอีกนะ แต่ว่าน่าจะเป็นแบบพวกไม่ใช่ตัวเก่งๆมากตัวแบบ กากๆหน่อย นี่จะเป็นตัวนี้ โฟร์มันชื่ออะไร ชื่อโฟร์หรือชื่ออะไรสักอย่างไม่รู้นะ นี่จะเป็นตัวนี้ ก็คือจะเป็นร่างก่อนปลดดาบ แล้วก็จะมีตัวนี้ ชาลอตเต้อะไรสักอย่างเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ ชาลอตเต้น่าจะถูกนะ แล้วก็นี้มีแล้ว โอเค นี่แล้วจะเป็นแบบพวกกิกกี้นะ เทสลาชูหลง ชาวหลงนะถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำชื่อไม่ผิด แล้วก็มีเนี่ยจิโรโบ แต่ว่าจิโรโบเนี่ยใน Eternal Soul มันมีตอนมันเป็นตัวอยู่ในด่านนะ ตัวเนี้ยมีอยู่ตอนอยู่ในด่านที่เป็นร่างปลดดาบแล้วที่มันใช้เป็นกงจักร ส่วนตัวนี้จะเป็นนาคิม ก็เป็นตัวกิกกี้เหมือนกัน จะเป็นพวกเดียวกันกับไอ้พวกเนี้ย เทสลากับชาวหลงนะ โอเค ประมาณนี้สำหรับตัวละครที่มีอยู่นะ แล้วก็ ระบบพวกอัพอาวุธกับไอเนี้ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเกมเนี้ยมันจะใช้อาวุธเขาเรียกว่าเป็น ใช้เป็นเหมือนเซตเดียวกันนะ เดี๋ยวผมขอนี่ก่อนแป๊บนึง นี่มันจะใช้เป็นอาวุธเหมือนแบบเซตเดียวกัน ก็คือนี่มันจะมีอย่างนี้ ก็คือตัวละครเราทุกตัวเนี่ยมันจะใช้เป็นอย่างเงี้ยเหมือนกันหมด แล้วก็คือเหมือนแบบอันเนี้ยเก็บ3เล่มใช่ไหมก็จะมารวมเป็น2ดาว1เล่ม พอ2ดาว1 2ดาว3เล่มก็จะได้เป็นอันนี้1อันประมาณนี้นี่ก็เก็บรวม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 ไปเรื่อย แล้วก็มาถึงปุ๊บเนี่ยมันจะให้เป็น VIP 9 เลยนี่ก็คือเกมมันให้มาเป็น VIP 9 เลย ซึ่งตอนที่เราเป็น VIP 9 เสร็จปุ๊บมันจะมีนี่ เป็นแพ็ค VIP อันเนี้ยให้มาซื้อเลยนี่ V0 V1 V2 V3 เนี่ยมันจะได้ของได้อะไรมาด้วยแล้วก็นี่จะได้เศษSSR เศษตัวแดงเศษตัวแดงอะไรนี่แล้วจะมีดาบแดงมาด้วยอันหนึ่งของ V8 ก็คือได้อยู่ละ ส่วนนี้ V9 นี่กดซื้อเลย V9 นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ประมาณนี้อันนี้ V9 เกมนี้น่าจะมีแค่ถึง V10 นะก็คือใครอยากสุดเนี่ยก็คือเติมเพิ่มอีก น่าจะร้อยพันหมื่นแสนไม่แน่ใจเนี่ย 99,999 ไม่แน่ใจนะว่ามันตีเป็นเงินกี่บาทนะของเกมนี้นะแต่ว่าผมคงไม่เติมนะก็คือเล่นชิวๆแล้วกันแต่ว่ามันจะได้ของพวกเนี้ยหมวกแดงอะไรแบบนี้นะก็นั่นแหละประมาณนั้น แล้วก็จะมีแพ็คเติมอีกค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าวันนี้เอาแค่นั้นพอเดี๋ยวว่าเราจะมา เปิดเอาตัวละครกัน ซึ่งตัวละคร เดี๋ยวต้องดูก่อนแป๊บนึงนะ ตัวละครเอาที่แบบว่าเป็นเซตที่ผมอยากเล่นนะ อันเนี้ยตีเป็นว่าผมอยากเล่นเป็นทีม Hollow เลย ก็คือ ถ้าแบบตัวดีๆนะ Hollow อิจิโกะ1ตัว แล้วก็ นี่จะเป็นตัวนี้แล้วกันนี่ จะเป็น3ตัวนี้ จะเป็นธาตุมือ3ตัวกับอิจิโกะเป็น4ละ แสงไม่มีอันนั้น 4ตัวแล้วก็อันนี้อีกแล้วกันนะ 5 6 น่าจะใช้ได้6ตัวนะ ก็น่าจะครบ6ตัวพอดีสำหรับ Hollow มันเรียงทีมตรงไหนวะ เรียงทีม ฮีโร่ นี่ อันนี้ เฮ้ย มันได้แค่5ตัวฮะ ก็เดี๋ยวค่อยมาเลือกกันอีกทีแล้วกัน แล้วก็มันจะมีการปรับแผนด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ วิธีการต่อสู้ มันจะมี อันนี้เป็นอาวุธ อ๋อ นี่ เป็นแผนการต่อสู้ 3 4 5 เป็นรูปแบบการต่อสู้นะ มันจะมีเนี่ยเห็นไหมจุดแดงๆน่าจะเห็นอยู่นะ นี่ ว่าตัวละครวางไว้ยังไงได้ แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้เหมือนมันจะไม่มีเอฟเฟกต์ปลด เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์อะไรนะ เหมือนถ้าใครเคยเล่น เกม One Piece ไอ้ POP อ่ะ เวลาเราปรับเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์อย่างสมมติ อันเนี้ยได้ P Attack อันนี้ได้ M Attack อันนี้ได้ Def อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าอันนี้เหมือนจะไม่มีแค่ปรับรูปแบบทีมไม่เฉย โอเค ไม่เป็นไร มา เดี๋ยววันนี้เรามาทำการสุ่มตัวสุ่มของแล้วกัน โปรดเลือก1รางวัลต่อไปนี้ ถ้าส่วนตัวถ้าอยากได้ก็ต้องเป็นโทเซนดิ เราจะไปเล่นพวกยมทูตกิ๊กก๊อกทำไมใช่ไหม อย่างเราเราต้องเล่นอันนี้ อ๋อ นี่ของเปิด ล่าสมบัติขั้นสูง1ครั้ง อันนี้มัน refresh ฟรีนี่หว่า อ่ะ กดไป1ครั้ง ปั๊บ ได้อะไร โอ้ ได้ดาบ เอ้ย ผมว่าถือว่าดีอยู่นะ น่าจะดีนะ 15 ครั้ง refresh ฟรี ผมว่านี่เดี๋ยวเราเก็บใช้ 15 ครั้งทีเดียวเลยกันจะได้กดทีเดียว มา แล้วก็มาเปิดไอ้พวกนี้ดีกว่า กาชา อันนี้ตู้ธรรมดา0อันนี้ตู้อันนี้มี120ไอเนี้ยเกะกะมากเลยอะแถบบนเนี่ย ไม่ก็ตั๋วเนี่ยมันควรเอาลงมาอีกหน่อยนึงนะ มันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน เอา อันนี้เปิดได้ปะ อันนี้มี53เดี๋ยวเรามาเปิดนี้ดีกว่า สำหรับอันนี้อันที่อยากได้ มีแต่อะไรก็ไม่รู้กิ๊กก๊อกว่ะ โอเคมา เดี๋ยวเรา <laughs> อันนี้มีโคกะ มัตสึโมโตะ อิชิดะ สีเขียวอุ่น เฮ้ยหรือเราจะมาเปิดสีเขียวแต่ว่าถ้าจะเอาให้สุดผมว่าตัวลุงไอตัวม่วงไอตัวมืดกับแสงเนี่ยน่าจะ work กว่ามืดกับแสงทุกเกมเนี่ยน่าจะเก่งกว่าโอเคมาเปิดนี่ดีกว่า อ๋อมีโอกาสได้เศษตัวละครด้วยไม่ใช่แค่ได้ตัวละครเอ้ยหรือว่ามันเป็นตัวละครอยู่แล้ววันนี้แต่ว่าเรามีหมดแล้วพวกนี้ ไอ้พวกนี้ทำอะไรได้เนี่ยใช้แลกของโอเคอ่ะ อันนี้ตัวน่าจะอันนี้เราน่าจะยังไม่มีนะ 50อ๋อมันได้เศษหมดเลยนี่หว่า มืด ได้ยามี่ SSR มาแล้วหนึ่ง เหลือกี่อันเนี่ยSSR ทำไมของอันล่างมันคืออะไรวะไม่รู้เหมือนกัน อ่ะเปิดไป โอเค2,500 2,000อ๋อสามารถเรียกฮีโร่ได้อันหนึ่งเรา เอามืดดีกว่า ไม่น่าจะมีประโยชน์โอเคมาอันนี้เนี่ยอ่ะมาเปิดอันนี้กันดีกว่ามีอยู่201ใบก็เปิด200แล้วกันตัวละครที่อยากได้ก็ไอเซนแล้วก็พวกตัว เอ๊ะดีสุดมันมีแค่ไอเซนนี่หว่า อ่ะตีเป็นว่าธาตุมืดธาตุแสงแล้วกันตัวอะไรก็ได้อ่ะประมาณนั้นมา
そろそろ本当にやっちゃうよ。
รูปี้เอามันไม่มีกฎไอ้นั่นเหรอเดี๋ยวนะผมขอ เก็บมันก็อ๋อแปลว่าเมื่อกี้เรายังไม่เคยมีตัวละครมันเลยขึ้นอย่างนั้นให้โอเคหรือมันขึ้นให้ตลอดวะมันเกะกะมากเลยนะ อ๋อเป็นตัวละครแบบอันนี้มันถึงขึ้นให้ถ้าเป็นตัวที่เรามีแล้วน่าจะไม่ขึ้นมั้ง เอ๊ะแต่ว่าคีราผมก็มีแล้วนี่หว่า
石田
อ่ะอิชิดะ SSR โอเค
クイーン。
อ่ะว่าต่อ ไม่ได้ ถ้า A สูงสุดมันคือ UR เนาะ เอ้ย LR แต่ว่า LR ในนี้เอ้ย โอ้
あんた切らんと
สีทองมานึกว่าจะเป็น UR
確かにあなた。
打ち伏せ。
SR นี่เกลือ โอเคเกลือ
災難
เอ้ยงินโอเคสวยอยู่
だね。ごめんな。
確かに。
เอ้ยแต่ว่าไม่ใช่งินตอนภาคไอเซนฮะ
打ち伏せろ。
เอ้ยแต่ว่าตู้นี้ไม่น่าจะมีของภาคไอเซนนะ
打ち伏せろ。
โอเคอ่ะเปิดไปหมดเลยแล้วกัน ปั๊บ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  อ่ะซุยฟงมา
それだけでは私は撃てん。
หรือว่าเราควรเล่นเป็นหัวหน้าหน่วยแรกไปก่อนอันนี้น่าจะเป็นตอนแรกๆเลยนะเพราะตัวละครมามันยังมาไม่หมดทุกตัวแหละด้วยความที่เกมเพิ่งเปิดเนาะถ้ามันตัวละครมาหมดทุกตัวเลยมันก็น่าจะแปลกไป เราน่าจะเล่นไปเรื่อยแล้วกัน ปั๊บปั๊บปั๊บเหลือกี่ใบเหลือ40
あんたきら
この僕だ、この僕だ。
มันจะได้ฮิโยริซ้ำมีตัวนี้มาใหม่
この僕だ、この僕。
อ๋อ ตัวละครเต็ม อันนี้ก็น่าจะกดไม่ได้ เดี๋ยวนะ ขออนุญาต แท็ก งานฝีมือ โอเค แล้วก็อันนี้ ตัวละครเต็มอีก ตัวละคร แสงการต่อสู้แกลเลอรี่ แล้วตัวละครเต็มมันเอาไปทำอะไรได้วะ ตระกูลนี้น่าจะเป็นกิล สถาบันจิตวิญญาณ นี่รีไซเคิล โอเค ไอพวกตัวอย่างเงี้ยไม่น่าจะใช้อะไรได้ใช่ไหม ขอใส่ นี่ไง แยกเป็นของได้ โอเค พวกตัวธรรมดาน่าจะไม่มีประโยชน์หรอก เอาใส่ไป มันไม่มีการคัดกรองเหรอ เดี๋ยวไปย่อยเอาไอ้พวกนู้นขึ้นมานี่บรรลัยเลยนะ มันควรมีการคัดกรองหน่อยสิ ไม่มี อ๋อ มันใส่ได้แค่ตัวขั้นต่ำ โอเค ระดับ R ขึ้นไป มันจะไม่ใส่ให้ โอเค นึกว่าแต่มันเอาไปหมดซะละ มา เปิดต่ออีกหน่อยนึง มีอีก 20 ใบ
ジンタ君、
ใครเคยเล่นของเซิร์ฟนอกมานะ ตัวไหนเก่งลองบอกผมหน่อยนะ เพราะผมไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ ชื่อหนึ่งครั้งไม่ต้อง อันนี้ ตัวอะไรครับ เฮ้ย
それだけでは私は撃てん。
ซ้ำ ไม่ซ้ำ มันก็น่าจะเอาไปอัพได้แหละ อิคาคุ อ๋อ มีโอกาสได้ SR กับ SSR โอเค ได้หัวหน้าหน่วยมาอีกตัวหนึ่ง SR สรุปแล้วคือเราไม่ได้ ไอ้นั่นเลยเหรอ เราไม่ได้ UR เลย 3อันนี้รับของขวัญ เราไม่ได้ UR เลย ไม่เป็นไร ผมว่า SSR ก็น่าจะเล่นได้อยู่ มาดูผลประกอบการ เราควรแสดงการต่อสู้ แล้วก็ เดี๋ยวอิชิดะนี่เอาออก กดยังไงวะเนี่ย ทำไมมัน อ๋อ กดตรงนี้ โอเค อิชิดะออก อันนี้ออก อันนี้ออก ชาวหลงออก มา และอย่างผมก็ไม่รู้นะว่าตัวละครไหนมันคือตำแหน่งไหนนะ ตัวละครมันไม่ได้บอกว่าตำแหน่งไหน มันน่าจะมีบอกนะ ไอหมาเนี่ยน่าจะแท้งอยู่แล้ว อิชิดะน่าจะ เอ้ย เรามีเลิฟมาด้วยเหรอ ผมเปิดได้เลิฟมาตอนไหนวะ <laughs> หรือว่าเลิฟมัน SSR อยู่แล้ว แล้วผมไม่ได้สังเกต ก็จะมี โอเค มีเลิฟที่เราไม่ได้ใส่ เพราะอันเนี้ยมันไม่ใช่เป็นสายตัวละครเนาะ อันเนี้ยมันเป็นเหมือน เขาเรียกว่ามันเป็นเหมือน ธาตุละกัน อะ มันเป็นเหมือนธาตุตัวละคร อันนี้ไม่รู้ทำอะไรได้ เพราะฉะนั้นเราเลยโอเค อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ แสงสามตัวธาตุแสงแล้วก็จะหาย เราควรจะใช้แบบ อย่างละ2ตัว พลังฟิวชั่น 5ธาตุที่มีคุณสมบัติต่างกัน ธาตุมืด1คนธาตุธรรมชาติธาตุน้ำแข็ง แสงสว่าง เดี๋ยวนะอันนี้เป็นน้ำแข็งน้ำแข็ง ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเอาโทเซนออก ใช่ไหมแล้วก็เอาเลิฟเข้าเสร็จปุ๊บมันจะ นี่มันจะเป็น3อัน จะมีอันนี้ ธาตุน้ำ2ตัวได้อย่างละ2 2 2แล้วก็ธาตุแสงใส่ได้ตัวธาตุแสงตัวหนึ่งก็มีผลแต่ถ้าแสงกับมืดอ่ะน่าจะอย่างละตัวมีผลส่วนธาตุอื่นต้องใช้อย่างละ2ตัว โอเคอ่ะประมาณนี้ โทเซนแต่จริงๆโทเซนน่าใช้นะแต่ว่า ถ้าใช้โทเซนเราควรจะมีอันอื่นเราควรจะมี สีเขียวอ่ะเรียกสีแล้วกันนะไม่ชินกับธาตุแม่งเลยโอเคเราควรจะใช้สีเขียวอ่ะประมาณนี้ แต่ว่าก่อนอื่นเลยผมขอรีนี่ก่อนเกิดใหม่อิชิดะ อัพไปเยอะมาก อุปกรณ์ ลบเหรอมันใช้คำว่าลบเหรอ เดี๋ยวนะ ใช้คำว่าลบไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยนะ โอเคมันคือการถอดออกเลยนะมันใช้คำแบบ บ้าบอมาก อันนี้เรารีไปแล้วมา อันนี้มันเรียงยังไงของมันวะ เดี๋ยวนะกดออกก่อน เสียงพอตัวสุด อ๋อไม่เมื่อกี้ไม่ได้บันทึกเวรกรรม มางิน โคมามุระ เดี๋ยวนะ ซุยฟงอิชิดะอันนี้ แล้วก็งิน โอเคแล้วก็กดบันทึกเมื่อกี้ไม่ได้บันทึก โอเคเรียบร้อยตัวละครเรียงละ มาเดี๋ยวเรามาอัพตัวละครกันเอาจริงเดี๋ยวมาไล่อ่าน skill ตัวละครก่อนเลยละกันนะ เอาแค่ตัวที่ผมมีอยู่พอนะตัวอื่นๆก็เดี๋ยวรอทำอีกทีนึงแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็คือทำไม่น่าจะไหวอะ เดี๋ยวนะขอรับของฟรีแป๊บหนึ่ง เอ้ยมันมีรับทีเดียวโอเคนี่ โง่ตั้งนานโอเคมาเดี๋ยวเรามาดู skill ตัวละครกันก่อนเลยอ่ะตัวแรกเลยจะเป็นทางด้านของยินนะ skill 1นะสร้างความเสียหาย148% 2ตัวแบบสุ่ม ในแถวกลางและแถวหลังมีโอกาส 20% จะงันเป้าหมาย <laughs> ที่จะงันเป้าหมายดังกล่าวเวลา2รอบไม่สามารถใช้งานได้2รอบคืออะไรวะไม่สามารถ ภาษาไทยกด1ฮัลโหล โอเคมาต่อไปจะเป็น passive อันนี้เรียกว่า passive นะมันบอกว่าเป็นทักษะติดตัวแล้วกันนะ HP Attack Key เพิ่มขึ้นนะประมาณนี้แล้วก็ต่อไปจะเป็น เดี๋ยวนะทักษะการใช้งาน ทักษะการใช้งาน อันนี้เป็น passive 2อัน skill นี่น่าจะเป็นตีปกติ อันนี้น่าจะเป็น ulti อ่ะ ulti ก็คือสร้างความเสียหายใส่ศัตรูที่ HP น้อยที่สุดสร้างความเสียหาย 260 หากเป้าหมายมีสถานะงันเพิ่ม damage 20% สถานะบ้าบออะไรเนี่ย <laughs> เย็นลง4กลมกลม2ปล่อย โอ้โห ภาษาไทย โอเค มา ใครเข้าใจก็เข้าใจนะ ใครไม่เข้าใจก็แล้วแต่เถอะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค เฮ้ย ผมว่า skill ไปอ่านกันเองดีกว่านะ เพราะว่าแบบจากให้ดูแล้วคือแบบไอ้แค่ skill แปลมาแบบห่วยแตกมาก <laughs> สถานะงานอย่างเงี้ย ความเงียบ เผา อะไรสุ backfire สักอย่างไม่รู้นะ การฟื้นฟูต้องห้าม อันอื่นยังพอเข้าใจได้นะ ไอสถานะงันเนี่ยคืออะไรวะไม่เข้าใจ โอเค อ่ะ ประมาณนั้นละกัน ใครมีความเห็นยังไงก็บอกด้วยละกัน เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงว่าตัวไหนมันเก่งนะ เดี๋ยวค่อยดู ส่วนตัวแล้วน่าจะต้องอัพเวลก่อน เดี๋ยวนะ ถ้าในความคิดส่วนตัวเท่าที่ผมดูเนี่ย เอา ulti แล้ว เอ๊ะ อันนี้ไม่ใช่ ulti สุ่ม4ตัว อันนี้น่าจะความเสียหาย อ่ะ ผมอัพอิชิดะดีกว่านะ ปั๊บ 30 เอาอิชิดะแบกไว้ก่อนแล้วกัน เอาสัก อ่ะ ผมว่าตัวละครลูกตัว 50 แล้วกัน อ่ะ ไม่แน่ใจนะว่ามันอัพเท่าไหร่กัน แต่ไงเกมนี้มันมีกดไอเนี้ยเกิดใหม่อยู่แล้ว ไม่เป็นไร อัพไปแล้วมันยังสามารถกดออกได้ ที่จริงมันน่าจะอัพตันได้ทุกตัวแหละ แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวของไม่พอ แล้วก็เลิฟ สร้างความเสียหายตัวแบบสุ่ม อ่ะ ใส่งินแล้วกัน แล้วก็หมานี่แล้วกัน แล้วก็สวยฟู อ่ะ ประมาณนี้ เหลืออะไรอีกวะ อิชิดะ อ่ะ เดี๋ยวเราอัพอิชิดะเป็นตัวหลักแล้วกันนะ ผมว่ามันน่าจะเก่ง อัพได้ถึงเวลอะไรวะ อัพได้อีกเหรอ เวล100กดค้างไม่ได้อะ ได้ปะ ไม่ได้ กดค้างไม่ได้ ต้องกดทีละ ปั๊บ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  โอเค ได้ถึงเลเวล100อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คัมภีร์ HP HP Attack เอา Attack ดีกว่า โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้กันนิดหน่อยแล้วกัน อันนี้ตัวละครฟรี
打ち伏せろ。
มา ลองดู ได้แค่คูณ2ฮะ โอ้
武闘連人。
โตเรนจิปรับ เอ้ยแต่รูปแบบ skill ไม่มันต่างอยู่นะต่างกับเกมอยู่แต่ว่าดีไซน์ตัวละครเนี่ยมันเหมือนกัน เนี่ย ถ้าใครเล่นมาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ารูปแบบตัวละครเนี่ยดีไซน์เนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ว่า skill ก็ยังมีต่างกันอยู่ skill ไม่ได้เอามาก๊อปแบบ 100% ขนาดนั้นนะ เนี่ยยิงป้าบก็ให้
武闘連人。
นี่แทงแทงแทง ถ้าแทงอ่ะมันเหมือนกัน จะให้ดูนะถ้าแทงอ่ะเหมือนกันแต่ว่าเอฟเฟกต์อ่ะ เอฟเฟกต์มันต่างกัน อย่างของอนุน่ะมันจะไม่มีเอฟเฟกต์แบบขาวๆอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ของยีนอนุมันสร้างความเสียหายเส้นตรงแต่ว่าเนี่ยก็คือสุ่ม แถวกลางกับแถวหลังใช่ป่ะ
武闘連人。
เนี่ยอันนั้นมันจะไม่มีเอฟเฟกต์ขาวๆอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าแทงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเหมือนกันนะ ด่านก็ง่ายๆนะเพราะว่ามันเป็นด่านต้นๆแล้วก็มันแจกของมาให้เราค่อนข้างเยอะ ความท้าทายใน CD อ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับ Bleach Blood War แล้วกันนะก็ถือว่ามาเล่นขำๆแก้เครียดไปเรื่อยๆแล้วกันก็จะเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันสลับเดี๋ยวลงสลับกับเกม BleachEternalSoul ถ้า Eternal Soul มีอะไรใหม่ก็เดี๋ยวจะค่อยมาบอกกันอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้หลักๆก็เดี๋ยวเล่นเกมนี้ไปแล้วกันนะเพราะว่าอย่างน้อยมันเป็นเกมใหม่แล้วมันมีอะไรให้เราทำเยอะอย่างมันมีเนี่ยการทดลองเนี่ยน่าจะเป็นการไต่หอคอยเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจนะมันใช่ไต่หอคอยหรือเปล่าแต่ว่าก็นั่นแหละประมาณนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ Bleach Blood War นะเล่นขำๆกันแล้วกันของผมอยู่เซิร์ฟ1นะผมอยู่เซิร์ฟ1แล้วก็กิลเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปหาอยู่กับคนอื่นเขาแล้วกันนะไม่เป็นไรผมขี้เกียจสร้างเอง <laughs> ขี้เกียจสร้างขี้เกียจดูแลนะ โอเคประมาณนั้นก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจด้านขวากันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม